สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับสีน้ำเงินนะคะ ว่าสีน้ำเงินแบบไหนนะคะ ที่เหมาะกับสาวเอเชียนะคะ อยากจะบอกเลยว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ หรือว่า Dark Blue นะคะ หรือว่า Midnight Blue นั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพสีผิวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวิธีการทำไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราทำสีไฮไลท์ประมาณ หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะ ถ้าใครที่มีผมดำ แต่ถ้าเกิดใครที่มีผมสีน้ำตาลอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงไปได้เลยนั่นเองนะคะ สีนี้มีข้อดีและมีข้อเสียอย่างไร เดี๋ยวเราตามมาดูกันตามมาฟังกันนะคะ คือข้อดีของเขาคือทำให้หน้าเราไบรท์ขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อให้เป็นสีน้ำเงินที่เข้ม แต่ว่าเวลาโดนแสง โดนแสงไฟกระทบแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นประกายที่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีที่มันแบบสว่างมากๆนะคะ ก็ให้ฟอกผมก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ เดี๋ยวสไตล์จะใส่ลิสต์ชื่อสีไว้ให้ แล้วก็ยี่ห้อต่างๆไว้ให้ในช่องคำอธิบายหรือว่าช่อง information box นะคะ ทุกคนก็จะได้รู้แล้วก็ไปเลือกซื้อสีที่ตัวเองต้องการนะคะ สีที่หาซื้อได้นะคะ แล้วก็สีที่เป็นสี midnight blue หรือว่าสีโทน dark blue นะคะ แนะนำให้เป็นสีที่เป็นสีกึ่งถาวรนะคะ จะทำให้ผมของคุณเสียน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบอยากได้แบบแจ่มๆเลยนะคะ ก็สามารถที่ใช้สีกึ่งถาวรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟอกผมก่อนนั่นเองนะคะ ข้อเสียตรงนี้ก็คือเวลาเราสระไปเรื่อยๆนะคะ สีของเขาก็จะหลุดแล้วก็จะกลายเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ วิธีการแก้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ สไตล์จะบอกว่าแก้แบบที่หนึ่งที่ไม่ให้ผมเป็นสีเขียวก็คือใช้สีน้ำเงินสีเดิมที่เราเคยทำลงไปนะคะครั้งแรกที่เราเลือกที่จะทำสีน้ำเงิน ให้ใช้สีเดิมทับลงไปนะคะ เวลามันเฟดออก เวลามันจางออกอะนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือการที่เราใช้สีหักล้างนะคะ สีหักล้างมีสีอะไรบ้างที่จะลบความเป็นสีเขียวออกนะคะ ก็อย่างเช่นสีแดง สีส้ม สี copper สีทองแดง แล้วก็สีออกแบบแนว turquoise หรือว่าสีที่ออกเขียวฟ้าหรือว่าเขียวน้ำทะเลแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะหักล้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนข้อที่สามไม่อยากมีสีเขียวแล้ว แล้วก็ไม่อยากที่จะทำสีหักล้างด้วยนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเราสามารถที่จะฟอกสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวออกได้นะคะ ฟอกสีเขียวออกได้ สมมติว่ามันเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วเราอยากเอาออกนะคะ มันก็จะเฟดออกเป็นสีเขียวก่อนนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นระดับระดับไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากฟอกนะคะ มีวิธีอื่นไหมที่สไตล์อยากจะแนะนำก็มีวิธีการใช้แชมพูขจัดรังแคนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถใช้พวกแชมพูที่เป็น Clarify Shampoo แบบนี้นะคะ มันก็จะมีสารเรียกว่าแชมพูล้างสารก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแชมพูขจัดรังแคถามว่าทำไมแชมพูขจัดรังแคมันใช้ได้ เพราะว่าแชมพูขจัดรังแคมันมีสารทำให้เกิดฟอง หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าโซเฟสนะคะ สารตัวนี้จะมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้สีผมจางเร็วนั่นเองนะคะ ในแชมพูขจัดรังแคนะคะ โอเค แล้วก็ เป็นเคล็ดลับนะคะ เทคนิคที่อยากจะบอกว่าการทำสี Blue Moon หรือว่าการทำสี Midnight Blue นะคะ แบบนี้นะคะ ฟอกก่อนแบบสัก light สว่างขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะ มันจะเป็นข้อดีที่ทำให้ผมของเรานะคะ เกาะ สี สีเกาะกับเม็ดสีผมของเราอะนะคะ เกาะในเนื้อผมของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือวิธีการที่สตาร์จะบอกว่าการทำสี Midnight Blue เหมาะสำหรับสาวเอเชียนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะ ทำเป็นเทคนิค ombre ได้ ทำเป็นเทคนิคบาลายาจได้ แล้วก็ทำเป็นเทคนิคไฮไลท์ได้อีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีน้ำเงินหลายแบบมากนะคะ จะมีแบบฟ้า น้ำเงินพาสเทล หรือว่าจะเป็นสีแบบน้ำเงินแบบ dark เลยแบบนี้ก็มีนะคะ โอเค วันนี้ก็พูดถึงเรื่องสีน้ำเงินค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากที่จะให้สตาร์ช่วยวิธีการผสมสีเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน information box นะคะ เผื่อใครอยากจะเอาไปทำก็สามารถที่จะนำ ไปใช้ได้เลยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ถามกันเข้ามานะคะ สตาร์ก็ต้อง บอกว่านี่คือเทคนิคที่สตาร์ใช้จริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากจะเอามาแชร์ เอามาแบ่งปันนั่นเองนะคะ สตาร์จะลงคลิปทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ